ข่าวเด็กผี FC ล่าสุดวันนี้ Breaking รัสมุสฮอยลุนและทีมงานของเขาได้แจ้งอย่างชัดเจนไปยังนาโปลี แอร์เบไลป์ซิก เอซีมิลาน และสโมสรอื่น ๆ ที่ให้ความสนใจว่า เขาต้องการรูปแบบการย้ายทีมแบบ ยืมตัวพร้อมข้อผูกมัดบังคับซื้อขาดเท่านั้น ฮอยลุนยังคงมีความตั้งใจที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป แต่ถ้าจำเป็นต้องย้ายออก เขาต้องการให้การย้ายทีมเป็นการย้ายถาวรในท้ายที่สุด เพื่อให้เขามีความมั่นใจเต็มที่ในอนาคตของตนเอง ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงาน ข่าวต่อมา เรอัลเบติสเสนอข้อตกลงให้แมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับแอนโทนีไว้ สองทางเลือก หนึ่ง. ยืมตัวพร้อมบังคับซื้อขาดซัมเมอร์หน้า สอง. ซื้อขาดทันที แต่จ่ายเพียงประมาณครึ่งหนึ่งของค่าตัวที่แมนยูตั้งไว้ ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป ต้องรอคำตอบสุดท้าย แต่มีแนวโน้มในทางบวกว่าทั้งสองสโมสรจะตกลงกันได้ ข่าวต่อมา โรเบโต คาร์ลอสพูดถึงกุนยา กุนยาแสดงให้เห็นในการเจอกับอาร์เซนอลว่าการเล่นเพื่อแมนยูไนเต็ดมันหมายถึงอะไร ไม่ใช่เกมโชว์หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความทุ่มเทและความมุ่งมั่น นั่นแหละคือสิ่งที่ตราสโมสรแห่งนี้ต้องการ ได้ใจแฟนบอลตั้งแต่นัดแรกแบบนี้สิ ถึงบอกว่าชื่อนักเตะที่มีใจ ข่าวต่อมา นักเตะต้องการไปเชลซี เชลซียังไม่พร้อมจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ปีศาจแดงยังไม่ยอม ไมค์คีเกน ดี เอ็ม เผยว่า แมนยูไนเต็ดยืนยันต้อง ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น จะรวมส่วนเสริมยังไงก็ได้ แต่ต้อง ห้าสิบ ล้านปอนด์ถึงจะปล่อยอเลคันโดร การ์นาโชออกจากทีม สโมสรเชื่อว่าหลักฐานทั้งหมดชี้ชัดว่า การประเมินมูลค่าของพวกเขาเป็นธรรม และแม่นยำอย่างสมบูรณ์แบบ แอดว่าถ้าเรื่องมากจับนั่งดองยาวไปถ้าเด็กมันดื้อแบบนี้ ข่าวต่อมา แมนยูไนเต็ดยืนยันว่าจะไม่ปล่อยโจชัวซักซี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ บอร์ดบริหารและรูเบนอามูริม ตัดสินใจเรื่องนี้ตั้งแต่หลายเดือนก่อน และไม่เคยมีการเจรจากับสโมสรอิตาลีใด ๆ เลย โรมาโนรายงาน ข่าวต่อมา รีโอแนะผีมีเมนูเล่นเบอร์ แปด แล้ว หาแค่เบอร์ หก สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามีคอบบี้เมนูอยู่แล้ว ผมคิดว่าเมนูสามารถเล่น control เกมได้ เล่นบอลเร็วลึกได้ ผมคิดว่าเมนูสามารถเล่นบทบาทนั้นได้ หากมีโอกาส เพราะคุณสามารถส่งผู้เล่นอย่างเขาลงสนามได้ และเขาสามารถแก้บอลจากสถานการณ์คับขันได้ และเปิดเกมให้กับผู้เล่นแนวรุกของคุณได้ ถ้าหากผมจะต้องเล่นกองกลางสองคน คอบบี้เมนูก็น่าจะได้ลงเล่นอย่างแน่นอน เพราะเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม สามารถเลี้ยงบอลได้ดีกว่าผู้เล่นคนอื่น ๆ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ตอนนี้ และผมจะมอบความรับผิดชอบนั้นให้กับเขา
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวแมนยูอย่าลืมกดติดตามนะครับ